สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันเช่นเคยนะคะที่ BMW Platino Motor นครปฐมค่ะ วันนี้นะคะแอนนาจะพาทุกท่านมาชมกับ BMW i ห้า eDrive สี่สิบ M Sport คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยค่ะ ที่มาพร้อมกับบอดี้ภายนอกเป็นสีดำค่ะ จะมีฟังก์ชันอะไรเด่นๆบ้างไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ BMW i ห้า คันนี้ค่ะ ที่มาพร้อมค่ะกับรูปลักษณ์แบบใหม่นะคะ เพราะว่ามาในรหัส จี หกสิบ ค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของบอดี้ค่ะจะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ และมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นแบบ Iconic Grille อีกด้วยค่ะ ยังมาพร้อมกับกล้องรอบคันค่ะ และสำหรับล้อนะคะก็มากับล้อ Alloy M Aerodynamic ค่ะ ที่มีขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วด้วยกันค่ะ และเขายังมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันอีกด้วยค่ะ และเขายังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Adaptive อีกด้วยค่ะ ที่สามารถปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติค่ะเราอยู่ในห้องผู้โดยสารค่ะของ BMW i ห้า นะคะ ที่เป็นรหัสใหม่ค่ะ จี หกสิบ ซึ่งเขามาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแน่นอนค่ะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ เขามีในส่วนของพวงมาลัยที่เป็นแบบ M Sport และมีดีไซน์ใหม่นะคะ ที่ค่อนข้างทำให้รู้สึกดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ ในเวลาเดียวกันค่ะ และเขายังมาพร้อมนะคะ ในส่วนของหน้าจอ iDrive ค่ะ ที่เป็นขนาดยาวขึ้นอีกด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ยังมาพร้อมกับ Interaction Bar ค่ะ ที่มาให้แล้วก็สวยดูดีมากเลยค่ะ ทำให้รถนะคะ ดูเหมือนอยู่ในอวกาศยิ่งขึ้นค่ะ ดูล้ำสมัยและสามารถเซตเฉดสีได้ด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ซึ่งมีแค่ BMW เท่านั้นที่ทำได้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Gesture Control นะคะ ที่สามารถปรับเสียงได้นะคะ หรือว่าเลือกเปลี่ยนเพลงได้ตามต้องการค่ะ และแน่นอนค่ะ ด้วยความสวยและดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะยังมีในส่วนของหลังคาค่ะ ที่สามารถเปิดม่านได้ค่ะ ทำให้รู้สึกโปร่งและก็โล่งสบายอีกด้วยค่ะ และเพื่อสุนทรียภาพในการขับขี่นะคะ ยังมีในส่วนของลำโพง Harman Kardon อีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ซึ่งมีเบาะนะคะเป็นแบบสี Espresso Brown นะคะ คันนี้บอกเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ นุ่มสบายแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นกว่าซีรีส์ห้านะคะ ในส่วนของรหัสตัวก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าเขามีความกว้างนะคะ แล้วก็ความยาวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากจะรู้สึกนั่งสบายแล้วนะคะ ยังรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ด้วยรูปลักษณ์และก็โฉมแบบใหม่ของเขาค่ะ และแน่นอนค่ะ พอเป็นซีรีส์ห้านะคะ เขายังมาพร้อมกับม่านหลังแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ด้านท้ายของเจ้า ไอ ห้า คันนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ นอกจาก kick sensor ได้แล้วนะคะ คันนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ พิเศษสุดเลยค่ะ เอาใจนะคะสายกอล์ฟนะคะ หลาย ๆ ท่านนะจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าสามารถดึงสลักตรงนี้นะคะ แล้วก็พับเบาะด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มนะคะในการขนถุงกอล์ฟได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับการชาร์จค่ะ คุณลูกค้าสามารถชาร์จได้ทั้งที่บ้านนะคะ แบบ Type ทู ค่ะ และสามารถชาร์จข้างนอกได้นะคะ แบบ fast charge ค่ะ ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้า กิโลวัตต์อีกด้วยค่ะ สำหรับ BMW i ห้า คันนี้ค่ะ ที่บอดี้ภายนอกนะคะ เป็นสีดำค่ะ มาจัดให้นะคะในราคาพิเศษสำหรับคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นในราคาสุดพิเศษค่ะ เพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ กับเลขไมล์อันน้อยนิดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง นะคะ หรือมาชมคันจริงได้ที่ BMW Platino Motor นครปฐมค่ะ และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ